เมื่อเข้าสู่ยุคจ้านกัวหรือว่ายุครณรัฐนะครับ กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ขึ้นมาครองราชย์ต่อคือจีเหริงหรือว่าพระเจ้าหยวนซึ่งเป็นลูกชายของพระเจ้าจิ้งที่ขึ้นมาครองราชย์ในช่วง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สี่ร้อยหกสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาลเป็นระยะเวลา แปด ปี หลังจากที่พระเจ้าหยวนขึ้นครองราชย์จากที่บ้านเมืองสงบสุขไปช่วงหนึ่งแคว้นต่างๆก็เริ่มกลับมาทำสงครามกันเพื่อชิงอำนาจกันอีกครั้งโดยสาเหตุหลักคือการเติบโตของแคว้นหวูที่ทำให้แคว้นสู่เกือบที่จะล่มสลายแคว้นเย่ซึ่งเป็นศัตรูของแคว้นหวูมาอย่างยาวนานไม่สามารถทนเห็นความยิ่งใหญ่ของแคว้นหวูได้จึงเริ่มเปิดศึกทำสงครามกับแคว้นหวูทางด้านของพระเจ้าหยวนก็พยายามที่จะสร้างความเป็นพันธมิตรกับแคว้นฉีแคว้นจิ้นแคว้นหลู่และแคว้นซ่งแต่ก็ยังไม่ทันไรครับก็มาสิ้นพระชนม์จากอาการประชวรซะก่อนหลังจากนั้นลูกชายของเขาจีเจี้ยหรือว่าพระเจ้าเจินติ้งก็ขึ้นมาครองราชย์ต่อในรัชสมัยของเขาถึงแม้ว่าแคว้นที่เคยเรืองอำนาจอย่างแคว้นจิ้นจะเสื่อมอำนาจลงจากความขัดแย้งภายในที่แบ่งอำนาจออกเป็นสามฝ่ายแต่ว่าราชวงศ์โจวก็ยังต้องสู้สุดตัวเพื่อที่จะกลับสู่อำนาจที่สถานการณ์นั้นแย่ลงทุกวันแม้กระทั่งภายในราชสำนักเองก็ยังไม่มีความสามัคคีกันด้วยซ้ำเพราะลูกชายทั้งสี่คนของเขาต่างก็คอยจ้องที่จะเอาบัลลังก์มาเป็นของตัวเองแต่ถึงแม้บ้านเมืองจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับในรัชสมัยของเขาก็ยังมีนักปราชญ์ที่ชื่อว่าโม่จื่อถือกำเนิดขึ้นครับพระเจ้าเจิงติ้งครองราชย์ได้ ยี่สิบแปด ปีในช่วง สี่ร้อยหกสิบเก้า ถึง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาลที่สุดท้ายคนที่ได้ขึ้นมาครองราชย์ต่อจากเขาคือลูกชายคนโตที่ชื่อว่าจีชี่จีหรือว่าพระเจ้าไอ แต่ก็ครองราชย์ได้แค่สามเดือนเท่านั้นครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่ามันมีการคิดที่จะชิงอำนาจกันระหว่างพี่น้องตั้งแต่สมัยที่พระเจ้าเจินติ้งยังครองราชย์อยู่ หลังการครองราชย์ได้แค่สามเดือนพระเจ้าไอก็ถูกน้องชายคนรองที่ชื่อว่าจีซูฉีสังหารและชิงอำนาจไปและขึ้นครองราชย์ต่อในชื่อของพระเจ้าซือที่ครองราชย์ได้แค่ห้าเดือนก็มาเข้าสู่ลูปเดิมที่เขาก็ถูกน้องชายคนที่สามอย่างจีเหวยสังหารและชิงอำนาจไปเช่นเดียวกันซึ่งทางของจีเหวยก็ขึ้นครองราชย์ต่อในชื่อของพระเจ้าเข่าแต่ตัวของพระเจ้าเข่านั้นเก่งหน่อยครับครองราชย์ได้ถึงสิบห้าปีในช่วง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยยี่สิบหก ปีก่อนคริสตกาลแต่แน่นอนครับว่าตัวของพระเจ้าเข่าเองก็ยังมีความกังวลว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเช่นกันเขาจึงใช้วิธีการแบ่งดินแดนบริเวณเหอหนานให้กับน้องชายที่ชื่อว่าจีเจียไปดูแลเพื่อที่น้องจะได้ไม่ต้องมาแย่งชิงบัลลังก์กับตัวเองและหลังจากที่สิ้นพระชนม์พระเจ้าเข่าได้ส่งทอดตำแหน่งให้กับลูกชายของเขาที่ชื่อว่าจีวูหรือว่าพระเจ้าเวยเลี่ยขึ้นครองราชย์ต่อ